รถ โตโยต้า วีโก้นะครับ คันนี้วิ่ง สองแสน กว่าโลนะครับ มาดูชุดท่อร่วมไอดีนะครับ หน้ามันเป็นรีโวนะครับ คันนี้แปลงมานะครับ ก็มาดูชุดท่อร่วมไอดีครับ และรายการที่ทำมาว่าทำอะไรบ้างครับ ก็อันดับแรกเลยครับ ผมก็จะแยกน็อตรายละเอียดให้นะครับ ของใครของมันอย่างชัดเจนนะครับ นี่ครับ น็อตชุดท่อร่วม ลิ้นเร่ง น็อตต่างๆนะครับ น็อตนะครับ มันเบอร์เดียวกันก็จริงนะครับ แต่ความสั้นความยาวของน็อตแต่ละตัวมันจะไม่เท่ากันนะครับ น็อตชุดท่อร่วมไอดีต้องแยกรายละเอียดให้มันชัดเจนครับ เพราะความสั้นความยาวมันไม่เท่ากัน อันนี้ก็คือรายละเอียดของผมที่ผมจะแยกให้ตลอด ไม่ว่าจะทำรถคันไหนครับ ก็จะแยกรายละเอียดของน็อตให้ครับ ท่อร่วมไอดี สองแสนโลนะครับ คันนี้ก็เพิ่งแกะครั้งแรกเลยนะครับ ก็เขม่าก็ประมาณนี้ครับ ไม่หนักมาก ไม่ได้ตันแรงมากนะครับ เขม่าก็ประมาณนี้ครับ คันนี้ก็ใช้การล้างท่อร่วมไอดีพร้อมเปลี่ยนซีลฝาครอบวาล์วยกเซตเลยนะครับ ก็จะทำครั้งเดียวครับ ตัวมอเตอร์ อี จี อาร์ ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ มอเตอร์ อี จี อาร์ ตัวลิ้นเร่งปีกผีเสื้อครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ชุดนี้ อันนี้ก็เป็นชุดพวกท่อปงท่อแป๊บท่อ อี จี อาร์ นะครับ ก็จะนำไปล้างทำความสะอาดให้หมดนะครับ นี่ครับ พวกประเก็นนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปเบิกศูนย์ให้นะครับ ของทุกชิ้นทุกอย่างนะครับ จะเบิกศูนย์ให้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไปดูด้านในกันบ้างครับ ชุดด้านในก็ประมาณนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ ผมก็จะเอาผ้ารองไว้นะครับ เหตุผลที่ต้องรองนะครับ อันนี้สำหรับคนที่อยากทำเองนะครับ จุดนี้สำคัญนะครับ เห็นช่องนี้ไหมครับ นี่ครับ รูเดี๋ยวพวกฝุ่นพวกอะไรนี่ครับ ที่เราล้างทำความสะอาดมันจะร่วงลงไป ก็เอาผ้าปิดนิดนึงนะครับ ผมก็จะปิดไว้ประมาณนี้นะครับ ก็นี่ครับ ท่อ ไอ ดี เดี๋ยวดูกันชัดๆด้านในครับ ท่อ ไอ ดี ก็ไม่ได้ตันหนักแรงมากนะครับ แต่ก็มีเกาะตามอายุตามเลขไมล์ของเขานะครับ ก็จะเกาะตามเลขไมล์ตามอายุตามการใช้งานของเขา หลังจากล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยครับ มาดูนะครับว่าผมล้างทำความสะอาดให้ขนาดไหนครับ ก่อนอันดับแรกเลยครับน็อตนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมจะแยกรายละเอียดน็อตของใครของมันให้อย่างชัดเจนนะครับ ทำไมต้องแยกครับ เพราะน็อตนะครับ อย่าลืมนะครับว่าความสั้นความยาวนะครับ มันต่างกันนะครับ เบอร์สิบสอง เบอร์เดียวกันก็จริงนะครับ แต่ความสั้นความยาวมันต่างกัน พวกน็อตยึด support พวกน็อตท่อร่วมไอดีจะเอารวมกันไม่ได้นะครับ เพราะความสั้นความยาวมันต่างกัน อันนี้ผมซีเรียสมากๆครับ เลยจำเป็นต้องแยกน็อตนะครับ แล้วก็มาดูชุดท่อร่วมไอดีครับ ผมล้างทำความสะอาดให้ขนาดไหนครับ นี่ครับ สะอาดทุกจุดทุกรายละเอียดนะครับ ดูด้านในบ้างครับ ถ้ามันมืดก็ขออภัยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านี่ครับ ล้างสะอาดให้ทุกจุดทุกรายละเอียดนะครับ นี่ครับ ล้างทำความสะอาดให้ละเอียดทุกจุดทุกอย่าง โอเคครับ มาดูอย่างอื่นบ้างครับ ก็คืออุปกรณ์ที่ผมถอดออกไปนะครับ ผมก็จะล้างทำความสะอาดหมดนะครับ นี่ครับ ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ล้างทำความสะอาดให้หมดนะครับ ตัวมอเตอร์เห็นไหมครับก่อนและหลังดำปิดนะครับผมล้างทำความสะอาดให้หมดนะครับ ก็จะใช้เวลาล้างนานนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับชุดนี้นะครับ ก็ล้างทำความสะอาดให้หมดนะครับนี่ครับ สะอาดทุกจุดทุกรายละเอียดแม้แต่กระทั่งตัวท่อ อี จี อาร์ นะครับ ท่อ อี จี อาร์ ผมก็ถอดออกไป ล้างทำความสะอาดให้ด้วยนะครับทุกจุดนะครับเห็นไหมครับสะอาดใสถึงข้างในนะครับ พวกนี่ครับท่อปงท่อแป๊บนะครับ ถอดออกไปล้างทำความสะอาดให้หมด ชุดนี้ครับที่มีทำนะครับก็คือซีลฝาครอบวาล์วนะครับก็ล้างทำความสะอาดให้หมดครับ ชุดด้านในนี่ครับก็ล้างทำความสะอาดให้เอี่ยมอ่องทุกจุดทุกรายละเอียดนะครับ ตอนประกอบก็จะได้ ไม่มีปัญหานะครับไม่ให้มีคราบน้ำมันน้ำมันมาดูพวก เซ็นเซอร์บ้างครับเซ็นเซอร์ผมมี ล้างทำความสะอาดตัว Air โฟร์ ให้นะครับแล้วก็ตัว แมปนะครับตัวนี้วัดแรงดันในท่อร่วม ไอ ดี แล้วตัวสำคัญมาเลยครับที่ทำให้รถวิ่งอืดกันเยอะๆครับก็คือตัวกรองนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะต่อเข้าตรงตัวกรองนะครับ ดังนั้นนะครับตัวนี้ครับมันจะสกปรกแล้วมันทำให้ ตัวนี้ครับวัดค่าไม่ถูกต้องมันก็ทำให้รถวิ่งอืดอันนี้ผมก็ล้างทำความสะอาดให้นะครับตัวกรองหรือตัวฟิลเตอร์นะครับก่อนที่จะถึงตัวเซ็นเซอร์นะครับ แล้วมาดูรายละเอียดครับที่ทำนะครับก็ของทุกชิ้นทุกอย่างนะครับนี่ครับ ประเก็นนะครับเบิกศูนย์ให้นะครับนี่ครับ พวกยึดต่างๆนี่ครับ เบิกศูนย์ให้ครับโลโก้ศูนย์ชัดเจนนะครับโลโก้ศูนย์รายละเอียดทุกอย่างนะครับ ทุกชิ้นทุกงานนะครับ เบิกศูนย์ให้หมดนะครับ แล้วก็นี่ครับ รายละเอียดตามราคานะครับนี่ครับ ตามราคาของศูนย์ทุกอย่างนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับประเก็นนะครับที่ศูนย์ ก็หมดครับก็ไปซื้อด้านนอกให้ราคาก็ประมาณนี้นะครับประเก็นชุดนี้ครับ ทุกอย่างนะครับผมให้รายละเอียดอย่างชัดเจนนะครับราคาตามใบเสร็จทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับว่าไม่ได้คิดเพิ่มนะครับราคาตามใบเสร็จทุกอย่างไปดูชุดด้านนี้บ้างครับ ชุดนี้นะครับสังเกตนะครับชุดนี้ครับผมจะทำความสะอาดให้เอี่ยมเลยนะครับทำไมต้องทำความสะอาดให้เอี่ยมนะครับเพราะตอนประกอบนะครับถ้ามีคราบน้ำมันหรือมีฝุ่นมาเกาะนะครับประเก็นเราประกบนะครับมันจะไม่อยู่นะครับดังนั้นนะครับผมจะต้องทำความสะอาดให้เอี่ยมให้ตัวนี้นะครับใสสะอาดไม่มีฝุ่นตอนประกอบก็ซีลเราประกบลงก็จะได้ไม่มีรั่วมีซึมนี่ครับแล้วชุดนี้นะครับผมก็จะ ลองไว้นะครับเพราะการฝุ่นการอะไรลงไปรายละเอียดเล็กๆน้อยๆผมเก็บให้หมดนะครับชูด้านในบ้างครับ ว่าผมทำความสะอาดให้ขนาดไหนครับ นี่นะครับ สะอาดมากครับ ดูนิ้วผมนะครับ สะอาดนะครับ เข้าสุดนะครับนี่ครับ สะอาดนะครับนี่ครับ สะอาดทุกจุดนะครับเห็นไหมครับ ก็จะใช้เวลาล้างนานนิดนึงนะครับใครไม่ให้ผมทำให้ รายละเอียดงานก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะประกอบแล้วครับก็จะมีค่าทงค่าทอล์กให้ทุกอย่าง ตามแบบตามอะไรครับโอเคครับขออนุญาตประกอบครับ ต่อมาไล่ฝั่งนี้ครับไปไปเรื่อยๆนะครับ
อาจจะ